สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ UK เรายังอยู่ในคีโตอยู่นะคะ วันนี้วันที่ 25 แล้วนะ 25 แล้วนะ แล้ววันนี้เมนูวันนี้ดำไม่เคยทำมาเลยบอกเลยว่าไม่เคยทำแต่มันมาจากไอเดียดาจะทอด courgette ค่ะ ดาทำอันนี้แล้วดาเอาผสมเกลือไว้นะคะเพื่อนๆเพื่ออะไรนะคะ ให้มัน moisture มันออกค่ะ น้ำออกมาแล้วเดี๋ยวดาจะบีบให้สะเด็ดน้ำแล้วดาก็มีไข่แล้วดาก็มีนี่ค่ะเบคอน แล้วดาก็มี leek แล้วมีพาสลีย์ แล้วก็คือนี่เลยชีสค่ะดาจะใส่ทั้งสองชีสนะคะ Parmesan cheese แล้วก็ cheddar cheese ค่ะอันดับแรกนะคะ ดามาบีบน้ำเอาน้ำออกให้หมดเลย ดาก็ บีบน้ำหมดแล้วนะคะ ทีนี้เอาเบคอนใส่เลยค่ะ เอา leek ใส่ไปเลยค่ะ ชีสใส่เลยค่ะ อย่าตกใจนะคะ <laughs> ใส่เข้าไปเลย ตามด้วย pepper ค่ะ ตามด้วยไข่ค่ะเพื่อนๆเราก็มาโคเรโคเรคนให้เข้ากัน จนทุกอย่างเข้าดีแล้วค่ะ ดาก็ใส่นี่เลยค่ะพาสลีย์ใส่ผงเหมือนกับ รสไก่ไปหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อเพิ่มรสชาติ จากนั้นก็คนๆให้เข้ากันอีกรอบ ตั้งกระทะเลยจ้ะ ค่ะเราใช้น้ำมันหมูค่ะ ถ้าหยอดเป็นก้อนดารู้เลยว่ามันจะเละเพราะว่ามันมีแต่ชีส เหมือนทำไข่เจียวค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไป grill ดาพยายามมาแหย่ให้น้ำที่มันแบบว่าไม่สุกให้ courgette มันระอุและสุกหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมหอมจริงๆหอมชีสกับเบคอนดาคิดว่าได้ที่แล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ มานี่เลยค่ะเพื่อนๆใส่ grill ค่ะเพื่อนๆ อุ้ยหอมมากมา เดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนี่จบข่าว โอ้โหเพื่อนๆค่ะดู ดูดูดู ว้าว อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นค่ะหอมมาก มาทีนี้เราตักเสิร์ฟค่ะ แรก ตัดแบ่งก่อนค่ะ เหมือนพิซซ่าเลยค่ะเพื่อนๆ ดาจะเอาข้างฝั่งเล็ก เอาข้างใหญ่ให้สามี เสิร์ฟเลยค่ะโอ้ย โอ้ นี่ของดิฉัน ว้าว สุดยอด เพื่อนๆ มาค่ะทีนี้ ดาก็จะบีบมะนาวค่ะเพื่อนๆสลัดด้วย อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นจริงๆค่ะ หอมจริงๆโห โอ้โหเพื่อนๆ ดาภูมิใจเมนูนี้มาก เพราะว่ามันอร่อยจริงๆ ดาชิมแล้วค่ะ ดาชิมแล้วมันอร่อยจริงๆ คือเป็นเมนูที่ดาไม่เคยทำมาก่อน แต่มันเป็นจินตนาการ ดาบอกแล้วค่ะเพื่อนๆ จินตนาการมาก่อนความจริงเสมอค่ะเพื่อนๆ นั่งจินตนาการนะคะ แล้วก็ลงมือทำด้วยนะ ต้องลงมือทำด้วย ถ้าดานั่งจินตนาการแล้วดาไม่ทำเนี่ยก็ไม่เกิดค่ะนะ ให้ดูว่าหลักแห่งความจริง อย่าบวกแบบเพ้อเจ้อค่ะ ไปพูดแล้วก็ไปกินกันเลยโอ้ยภูมิใจมาก